วันนี้ฝนตก อย่างนี้ก็วาวุ่นเลย ไม่อยากให้ฝนตกเลยเนี่ย เอาขวดน้ำไว้ไหนดี แช่ไว้ละกัน วันนี้เหนื่อยมาก อยากงีบสักแป๊บหนึ่ง ผ่านไป 5 นาทีค่ะ กิ้งงิง อ้าว 6:30แล้ว ต้องเรียนพิเศษ ต้องเรียนภาษาอังกฤษ เป็น vlog ที่วุ่นวายมาก Hello, teacher. Oh, hello, hello. Why are you late? I'm sorry because I'm so sleepy, so I slept. Oh, it's fine, it's fine. Okay, blah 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 blah. Blah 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 blah. Okay, bye bye. Right. เราลืมอาบน้ำ เราก็อาบแบบนี้ไปเลยปังปังสับสับไว้เจ้า โอเค ใส่ชุดนอนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนชุดนอนนะคะ โอเค good night.